กลับมาวัดพระบาทน้ำพุอีกนิดนึงละกัน
อ้าว ค่ะ
วัดนี้มีเรื่องให้พูดให้มาว่าทุกวี่ทุกวันคุณผู้ชมคะกับประเด็นทางวัดพระบาทน้ำพุนะหวยไปออกคนนู้นทีคนดังนั่นทีวงการนี้ทีล่าสุดเลี้ยวมาหานี่เลยค่ะรุ่นใหญ่อีกท่านหนึ่งคุณอาวินัย
อืม เออ นั่นสิ
พันธุรักษ์นั่นเองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงแต่ฟังหูไว้หูกันเนาะคุณผู้ชมนะใจเย็นๆก่อนนะคือท่านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับการรับเงินยี่สิบล้านของอดีตหลวงพ่ออลงกตค่ะ
มาไง เออ ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณอาเปิดใจแล้วก็ชี้แจงกับบันเทิงไทยรัฐเกี่ยวกับประเด็นนี้บอกเลยว่าอาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเงินบริจาคยี่สิบล้านแบบที่หลายคนพูดถึงเลย
อืม
คือเรื่องของเรื่องคุณอาเนี่ยนะแกบอกว่าแกมีหน้าที่แค่ไปร้องเพลงร้องเสร็จรับเงินกลับบ้านแล้วจบเลย
อืม
หนำซ้ำบางงานแกบอกไม่ได้ตังค์ด้วยนะไปร้องให้วัดฟรีๆด้วยซ้ำค่ะ
อ้าว เออ
ยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ยินดีเข้าให้ข้อมูลกับบิ๊กเต่าวันที่แปดกันยายนนี้เรียกเมื่อไหร่พร้อมสตาร์ทรถไปทันทีค่ะแต่เรื่องราวยังไม่จบคุณผู้ชมเพราะประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณอาบอกว่าตัวเองนี่นะรู้จักแล้วก็ได้ไปร่วมร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตของวัดพระบาทน้ำพุมานานหลายปีแล้วค่ะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีคนไปสังเกตว่าเอ๊ะช่วงปีสองห้าห้าเก้าเนี่ยนะตอนนั้นคุณอาป่วยหนักแล้วอาเนี่ยมีอาการไตวายจนต้องเข้ารับการรักษาแล้วก็ฟอกไตนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานสี่เดือน
ค่ะ
นอกจากจะมีศิลปินที่ร่วมกันจัดคอนเสิร์ตแล้วก็เอาเงินมาช่วยคุณอาแล้วค่ะเห็นบอกว่ายังมีอดีตหลวงพ่อด้วยนี่เออพระอลงกตนี้สมีสมีจอร์จคนนี้ไม่ใช่หรอที่เป็นอีกหนึ่งคนที่นำเงินมาช่วยค่ารักษาคุณอาตอนนั้นเห็นว่าได้ไปหมื่นห้า
เออ โอ้
เออตรงนี้แหละหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วณวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อเอาเงินหมื่นห้าที่ให้อาเนี่ยเป็นเงินจากไหนเป็นเงินจากเงินบริจาคของวัดหรือว่าเป็นเงินส่วนตัวของหลวงพ่อ
อา เออ ค่ะ
พูดกันแบบง่ายๆคุณผู้ชมภาษาชาวบ้านเนาะเออก็อาวินัยไปเอาเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุมารักษาตัวเองหรือเปล่าอันนี้ชาวเน็ตสงสัยแบบนี้การดอกจันเอาไว้เฉยๆนะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
อันนี้อาวินัยแกก็ยืนยันอีกว่าเงินที่อดีตหลวงพ่ออลงกตเคยให้ไม่ใช่เงินบริจาคของวัดแน่นอนเป็นเงินส่วนตัวของอดีตหลวงพ่อคุณอายืนยันว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอาบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วก็เอ่ยปากขอบคุณบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่าขอบคุณที่เปิดพื้นที่ให้อาเนี่ยได้ชี้แจงในฝั่งของอาบ้างค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราเกิดใหม่ <laughs> เพราะศิลปินไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ถึงเวลาเกิดปัญหาจริงก็ลำบากแล้วสึกท่านจะ ท่านจะให้เงินช่วยเหลือมาหมื่นห้าพันบาทที่จำได้ที่จำได้
ณตอนนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับครับอันนี้มันเป็นการ เป็นการช่วยเหลือ เพราะช่วงนั้นอะไรมันก็ดีหมดใช่ไหมอะไรมันก็ดีหมดไม่มีใครเรื่องอะไรหรอกแต่ว่าคนที่มาช่วยเราเราก็ถือว่าเป็นบุญคุณ ถือว่าเป็นบุญคุณนะครับที่ทุกคนแสดงน้ำใจโนไม่มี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 จริงๆนะครับเออคือเรื่องได้ชี้แจงเนี่ยเราได้สบายใจเพราะว่า เดี๋ยวเราจะตกเป็นจำเลยสังคมเพราะว่าเราทำดีมาตลอดก็ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณไทยรัฐมากๆไทยรัฐทีวีมากๆที่ได้มีโอกาสให้ผมได้ชี้แจง ผมก็สบายใจ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามและการอัปเดตวันที่แปดนี้ไปหาบิ๊กเต่าไปเคลียร์ตัวเองกันไปอธิบายหอบหลักฐานกันไปได้เลยทั้งคุณอาด้วยรวมไปถึงไปกับพี่ๆวง Pink Panther
อืม เออ ค่ะ นั่นแหละนะอ่ะลองดูละกันติดตามตอนต่อไปคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเชอรี่เธอได้เห็นไหมภาพที่ณเดชน์อะเขาแบกยาย่าอุบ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 เนี่ยเธอได้เห็นบ้างไหม
ค่ะ อืม หลายคนแซวฉันเห็นแล้วเขาบอกว่าออกกำลังกายมันไม่เหนื่อยหรอ
เออนั่นน่ะสิ
แล้วมันไป เพิ่มท่านะมันหนักนะ
เนี่ยล่าสุดณเดชน์ญาญ่านะเขามาออกงานนักข่าวเราเนี่ยเห็นเขามีความสุขอยากมีส่วนร่วมด้วยเอออยากไปถามเขาเรื่องราวมันเป็นยังไงคุณผู้ชมนี่เลยค่ะงานเปิดตัวธี่หยดสาม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
งานหนังเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ณเดชน์เนี่ยนำทีมนักแสดงเนี่ยมาบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยก่อนฉายวันที่หนึ่งตุลาคมนี้
อุ๊ยหล่อมาก อุ๊ยน่าดูน่าดู
เจอหนุ่มณเดชน์ค่ะก็ต้องถามเรื่องช็อตเด็ดนิดนึงณเดชน์ณเดชน์ยกตัวน้องญาญ่าเนี่ย
เนี่ยนะเนี่ยนะนะ
เน่ๆๆขึ้นเลยขึ้นบนบ่าคุณผู้ชมค่ะก่อนเอาตัวน้องลงมาแกล้งจุ๊บเอ้ยจุ๊บไม่ไหนจุ๊บยังจุ๊บยังเอาจุ๊บยังจับขอดูอันนี้
เออ อุ๊ ย เอ้
จุ๊บและแกล้งจุ๊บนี่ให้รู้ว่ารักกันไปเลยคุณผู้ชมคลิปเนี้ยณเดชน์เนี่ยเล่าให้เราฟังนะคะอยากมีโมเมนต์แบบรักๆกับกับน้องบ้างเห็นคลิปนี้นะจากเมืองนอกก็เลยลองทำตามแล้วก็ได้ซ้อมแค่สองครั้งเท่านั้นซ้อมเสร็จปุ๊บอ้าวตั้งกล้องอัดคลิปเลยส่วนที่แซวกันว่าหมากคิมตั้งใจจะมีลูกพร้อมๆกับณเดชน์ญาญ่านั้นอันนี้ณเดชน์บอกว่าอุ๊ยยังไม่ได้จริงจังอะไรแต่ถ้าสมมุติจะมีลูกจริงๆนะก็อยากจะให้เกิดมาพร้อมๆกับลูกของคู่เพื่อนรักนั่นแหละหมากคิมจ๋าลูกเราเนี่ยโตมาด้วยกันเลย
ย อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ
โหงานก็เยอะกันด้วยอะไรเงี้ยทั้งหมากทั้งทั้งคิมทั้งผมทั้งย่าอะไรเงี้ยคือการ plan ที่จะมีน้องจริงๆเนี่ยมันมันก็เป็นรายละเอียดที่แบบสำคัญมากๆผมว่าจริงๆก็เป็นความเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แบบ ถ้าเรา มีลูกอยู่ในเวลาที่มันใกล้เคียงกันนะผมว่า มันเป็นที่ปรึกษากันได้เป็น ที่นอนของของของไอ้ย่าแล้วกัน ไม่หนักแต่ว่ามันเป็นท่าที่ท่าที่ คือคนอยู่ข้างล่างอะต้องแบบ ต้องเก่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เป็นยังไงเชอรี่
นี่ขนาดเราอยู่หน้าจอเราก็เกร็ง
โอ้
ดูแล้วเกร็งเลยอ่ะเออ
ย นี่ไง
เขินเขินเขิน
มีแบรี่คนเดียวได้ยังไงก็ต้องมีญาญ่าด้วยสิคุณค่ะพูดถึงญาญ่ายาย่าก็มาเลยจ้าแหมงานนี้ไม่รู้ว่าจะมาให้สัมภาษณ์หรือว่ามาขิงมาข่ายกมาทั้งสวนเลยคุณผู้ชม
ค่ะ เออ ยังไงจ๊ะ
คือเจ้าตัวบอกว่าคอนเทนต์เนี้ยพี่แบร์เขาแบบยกขึ้นไหล่อะค่ะญาญ่าก็รับบทเป็นดัมเบลให้เองนะคะไม่รู้ว่าคนโสดเนี่ยเขาออกกำลังกายกันยังไง
อืม
<laughs> แต่ญาญ่าเนี่ยออกกับพี่แบร์ค่ะออกไปก็จุ๊บไปค่ะคุณพี่นักข่าวเนี่ยแซวต่อเลยค่ะคลั่งรักแบบนี้ปกติจุ๊บกันวันละกี่รอบจ๊ะ
เออ อุ๊ย
ชีก็ขิงมาอีกเลยค่ะพี่ขาหนูเนี่ยจุ๊บกันมากกว่าสิบรอบค่ะ
ค่ะ อุ๊ ย
เจอปุ๊บจุ๊บปั๊บเจอปุ๊บจุ๊บปั๊บนี่ใจเต้นเหมือนวันแรกที่จุ๊บอยู่เลยค่ะพี่ขาอุ้ยไม่รู้ว่าขิงมากี่ส่วนแล้วนะคะเอาเป็นว่าไปฟังเจ้าตัวพูดเลยค่ะ
ทุกครั้งที่จุ๊บพี่แบร์ก็เหมือนครั้งแรกตลอดค่ะ เพราะว่าแบบ เราแบบ
เรียกว่าเรียกว่าเหมือน first kiss ทุกวัน
ใช่ค่ะจุ๊บแค่สามรอบต่อวันถือว่าน้อยนะคะ
อ่ะจริงๆสูงสุดเรากี่วันคะ
โอ้ สิบ up ค่ะ like จุ๊บเนาะจุ๊บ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 
ที่นอนอันนี้นุ่มไหมคะ ขึ้นไป
ไม่นุ่ม ไม่นุ่มค่ะมีแต่กล้ามปักๆทั้งนั้นเลย
เราชอบไหมกล้ามเยอะ
ชอบ อะไรนะคะ พี่แบร์มี eight pack ค่ะเขามีแปดอันไม่ใช่
ๆเราเคยไปนับหรอคะว่าแปด
yeah นับอย่างนี้เลย
อยากนับบ้าง
เนี่ยขวัญทำไมณเดชน์ณเดชน์เขาทำท่าเนี่ยกับญาญ่าเขายังมีแรงมาออกอีเวนต์ได้
อืมฉันไม่เคย ทำไมอะ ทำไม เออเนาะ
ฉันไปลองแล้วกับคนที่บ้าน
แล้วเป็นไงบ้าง
ล่าสุดอยู่แผนกกายภาพ
<chuckles>
ฉันหนักเหรอฉันยังไงฉันหนักหกสิบเอง ญาญ่าหนักสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อย่าให้ฉันพูดดีกว่าเธอเออฉันไม่เคยฉันไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกันฉันไม่รู้
เงียบๆเนาะ เนี่ย เออ อืมอ่ะกินเยอะไปนิดนึงทีมงานบอกไปเร็วๆไปไวๆเออเอาคุณผู้ชมค่ะนาทีนี้ยกให้เลยตำแหน่งเจ้าของตลาดที่สวยที่สุด
<chuckles> เออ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  ค่ะ
พี่อั้มพัชราภาของเรานั่นเองนะคะบอกเลยว่าทุ่มทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างมาดูงานนี้ว่างั้นเถอะนะคะแล้วกระแสตอบรับแกดีไงคราวก่อนนะเจ้าของตลาดสวยขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะลุยเปิดตลาดแม่อ้ำกันไปเนาะมาและครั้งที่สองเซ็นทรัลลาดพร้าว
เออ ว้าว
เหล่านักชิมมาให้กำลังใจกันเพียบศิลปินดารามากันเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไง
พี่เอสุภชัยยิพี่เมย์ปฏิตาพี่ตองภัครมัยแล้วก็ครั้งนี้มีพระเอกรุ่นน้องเดินมาสว่างวาบเลยพี่ต่อธนภพของเรามาร่วมงานด้วยและได้ยินมาว่านะพี่อ้ำสายตรงนะโทรชวนน้องต่อมาร่วมงานนี้ด้วยตัวเองค่ะ
เออ นี่ อืม
อีกหนึ่งหนุ่มอุ้ยหน้าคุ้นๆอะต่อหลบก่อนเดี๋ยวเปิดทางให้คนนี้เลยนะนี่
อุ๊ย
พี่พก
เฮ้ย
ไฮโซพกอืม
เฮ้ยคนรู้ใจ
นี่ไงพี่พกมาด้วยเหรอฮะพี่พกมาด้วยเลยเนี่ยเออมาครั้งนี้มาให้กำลังใจเจ้าของตลาดค่ะไม่รู้ว่ามาให้ในฐานะอะไรกันแหละเออแต่ก็เรียกแสงแฟลชจากพี่ๆนักข่าวที่ไปทำข่าวกันเพียบเลย
อ่ะพี่พกมาด้วยเหรอเนี่ยเออ ค่ะ
ครั้งนี้ชีพี่อ้ำของเราแกก็มาพร้อมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนค่ะแล้วก็พูดตามเดิมว่าอ้ำตั้งใจทำตลาดเพราะว่าความชอบกินเอออะไรอย่างนี้อยากให้ทุกคนได้มากินของอร่อยกันค่ะซึ่งพี่อ้ำก็วางโปรเจกต์เอาไว้ยาวยันปลายปีนะ
อืม อืม เออ
ส่วนคอมเมนต์ที่บางคนนะเข้าไปแบบเหม็นเหน็บเหน็บแซะแซะเห็นคนป่วนเขาทำเอ่อคนสวยเขาทำมาหากินไม่ได้เลยบอกว่าเป็นดาราเป็นนางเอกดังรวยแล้วจะมาเปิดตลาดทำไม
แซะแซะเหรอ เออ เนาะ อ้าว
ประเด็นนี้พี่อ้ำบอกเลยไม่เอามาใส่ใจค่ะตั้งใจทำสิ่งที่ชอบเท่านั้นแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนรักอย่างพี่หนิงปณิตาแล้วก็ดีเจมะตูมออกโรงปกป้องทันควันจ้า
เห็นเห็นค่ะแม่ก็แค่แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะ ก็เขาคงอยากจะ พิมพ์ไปอย่างนั้นมั้งอะไรเงี้ยไม่ได้โกรธหรอกค่ะ ไม่ได้โกรธหรอกค่ะ แต่คนต่อให้เขามีตังค์ไม่ได้มีตังค์อ้ำบอกไม่ได้บอกว่ามีตังค์มาก แต่หมายถึงว่าต่อให้คนเขามีตังค์เขาก็ยังต้องทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะเรามีกำลังที่เราจะเปิดแล้วก็ยังทำงานต่อได้ ไม่อยากบอกอะไรเลย ไม่อยากบอกอะไรเลย ไม่ได้อ่านเลยตอนนี้ยุ่ง ตอนแรก ๆ อ่านอยู่แล้วหลังๆไม่ไม่มีเวลาเลยอะค่ะ
เนี่ยกำลังพูดจ้อจี้จ้อจี้อยู่แป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะโอ้ย
ค่ะ
feeling วูบเออ
โอ๊ย ทำไมอะ
พี่อ้ำรู้สึกเวียนหัวจะวูบค่ะต้องรีบเอาพัดลมเอาน้ำหวานเสิร์ฟชีด่วนเลยคือเพิ่งมารู้ทีหลังว่าสวยแบบนี้แหละค่ะทำงานนอนดึกค่ะแล้วก็ไม่ได้ทานข้าวคุณผู้ชมนะคะเอาเป็นว่าส่งกำลังใจกับพี่อ้ำแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยและอย่างที่บอกนะในงานนี้คนหล่อก็มากันเยอะหนุ่มต่อธนภพไงเออมาร่วมเปิดงานใช่ไหมควงพี่อ้ำด้วยเออแล้วก็โชว์ step dance กับพี่อ้ำบนเวทีด้วยค่ะต่อบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่าเห็นความตั้งใจของพี่อ้ำแล้วก็บอกเลยว่าเอาจริงรู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะไม่คิดเลยว่าพี่อ้ำเนี่ยนะจะสายตรงโทรมาชวนด้วยตัวเองส่วนที่โดนแซวว่าอยู่ด้วยกันแล้วดูแบบอุ๊ยเคมีเคใจลงล็อกรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยกุ๊กกิ๊กหรือเปล่ายังไงหนุ่มต่อบอกว่าไม่ติดนะยินดีหากมีโอกาสได้ร่วมงานกันค่ะ
เออโอ๊ย ค่ะ
เรื่องที่ผิดอ่ะผมเลยไม่กล้าพูด ผมว่ามันเป็นสิ่งน่ารักของ relation พวกเราแหละ ในในการที่แบบว่าอ่าทุกปีอย่างน้อยเราก็จะมีกิจกรรมที่เราเจอร่วมกันอยู่แล้วตอนปีใหม่อะไรต่างๆเงี้ยครับแล้วก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเราเรารักและเราเคารพกันมาก ๆ จริง ๆ ครับ ตอบได้ในส่วนของตัวเองเท่านั้น เป็นไม่มีกำแพงในการร่วมงานอยู่แล้วครับ หมายถึงว่าถ้ามันมีสิ่งที่เหมาะแล้ว work ผมทำทั้งหมดครับ
เรื่องดีผ่านไปเรื่องชวนปรี๊ดบ้างไปตลาดทีเดียวได้มาครบทุกเรื่องเลยอุ้ยนักข่าวเราเลิศนะฮะพี่หนิงปณิตาบอกว่าครั้งนี้หนิงจะไม่ทนแล้วน้องนิรินไงลูกสาวสุดที่รักโดนปล่อยข่าว
ค่ะ
fake news ว่าตั้งท้องใช่ไหมคนก็แชร์กันเยอะคนตกใจคุณผู้ชมพี่หนิงบอกว่าตัวเองเนี่ยนะอยู่วงการมาเกือบสามสิบปีเจอมาหมดและข่าวมั่วข่าวปลอมแทบจะทุกรูปแบบทนได้แต่พอเจอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับลูกสาวทนไม่ไหวจริงๆเจอแน่เจอกันแน่กับกฎหมายค่ะคุณผู้ชมพยายามทำใจแล้วว่าเออหาต้นตอคนปล่อยข่าวเนี่ยอาจจะยากแต่เป็นแม่ทั้งทีต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องลูกสาวค่ะ
โอ้ยโกรธสิโกรธเอ่อเรื่องอย่างนี้หนิงว่าใครเจอก็ก็โกรธอ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบโหคือเราเองเราเจอข่าว fake news แบบเดี๋ยวตายบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือมันก็เรื่องธรรมดาเนอะในวงการบันเทิงแต่ แต่นี่มันเป็น fake news ที่ที่กับเด็กอะแล้วมันเป็นเรื่องที่โอ้โหมัน sensitive มากพอสมควรเหมือนกันเชื่อไหมว่าไปตามอ่านคอมเมนต์อะบางคอมเมนต์อะมีหลงเชื่อซึ่งแบบอันเนี้ยมันมันคือสุดแล้วอะมันไม่รู้จะพูดยังไงสิ่งที่เราทำได้คือเราก็ต้องสอนให้ลูกเรารับมือกับมันแล้วก็แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงใช่มันไม่ใช่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่กับมันเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราจะไปแก้ไขยังไงจะไปบอกให้คนทำอย่าเลิกทำนะมันมันไม่รู้จะไปสั่งใครอะค่ะตอนนี้รู้สึกสามสามคนเท่าที่หนิงทราบลียาแอลลี่แล้วก็น้องนิลินค่ะค่ะค่ะจริงๆของหนิงเองเนี่ยต้องบอกว่าก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วไปกับทางพี่เป๊กแล้วก็พี่ย่าเรียบร้อยแล้วค่ะก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจใช้เวลาในการจัดการละกันค่ะ